ด็กชายแดงมานะครับ เด็กชายแดงเปิดไปที่เบอร์ 13 นะครับ เปิดมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผม เด็กชายเขียวนะครับ ขอเปิดเบอร์ 7 ครับ โอเค เปิดเบอร์ 7 โอ้โห เห็นชื่อตัวอักษรนะครับ อาจจะเป็นชื่อเพจก็ได้ เด็กหญิงฟ้านะครับ ไม่รอช้า เปิดไปที่เบอร์ 2 นะครับ เด็กหญิงฟ้าขอตอบนะครับว่าเพจนี้ชื่อว่าเพจ Rapcher เป็นเพจที่ดีที่สุดทางการศึกษา เป็นคำตอบที่ถูกต้อง สวัสดีครับ Rapcher นะครับผมต้องกลับมาสอนออนไลน์กันอีกแล้วครับผมเชื่อว่าคุณครูหลายคนเนี่ยคงต้องเตรียมสื่อการสอนหรือเกมสนุกๆไว้ให้นักเรียนได้เรียนกันแน่เลยใช่ไหมครับแล้ววันนี้ครับผมจะมาสอนคุณครูทำเกมง่ายๆ ซึ่งทำง่ายๆจากโปรแกรม PowerPoint ครับผมเป็นเกมเปิดภาพนะครับผมคลาสสิกบอกเลย และจะทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยโดยขั้นตอนแรกนะครับคุณครูต้องกำหนดก่อนว่าอยากให้เกมเปิดแผ่นป้ายเนี่ยยากหรือง่ายมากน้อยแค่ไหนถ้ายากๆแผ่นป้ายก็อาจจะเยอะแต่ถ้าง่ายๆนะครับสำหรับเด็กประถมเนี่ยแผ่นป้ายก็อาจจะน้อยลงมาหน่อยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 แผ่นป้ายนะครับซึ่งไม่ได้มีกำหนดตายตัวนะว่าต้องแผ่นป้ายเท่าไหร่แล้วแต่ครูออกแบบได้เลยซึ่งวันนี้นะครับผมจะทำจำนวน 20 แผ่นป้ายนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับไปที่ตรงนี้ครับ Insert นะครับผมและสร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาโดยไปที่ตรงแถบเมนู Shape ตรงนี้นะครับและก็สร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับผมขนาดเราไม่ต้องสนใจนะลากมาไว้ก่อนได้เลยโอเคแล้วเรามาที่ตรงนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราสร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยเขาจะมาที่ format ให้เราโดยอัตโนมัติเลยอ่ะตรง format ตรงนี้นะครับผมจะมีความสูงกับความกว้างนะครับผมจากประสบการณ์การทำ20 แผ่นป้ายเนี่ยผมก็จะจดเอาไว้ว่ามันจะต้องมีความสูงหรือความกว้างเท่าไหร่ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4.76 นะครับความสูงปรับไปเลยและความกว้างนะครับก็จะอยู่ที่ 6.75 นะครับโอเคกดคลิกไปก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมหน้าตาแบบนี้นะครับผมและคอนเซ็ปต์ของเกมเปิดแผ่นป้ายมันก็คือการทำให้แผ่นป้ายที่นักเรียนเลือกเนี่ยมันหายไปใช่ไหมครับผมโอเคการทำให้แผ่นป้ายหายไปหรือกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะเราทำได้โดยการใส่แอนิเมชันให้มันนะครับโอเคเรามากดที่แอนิเมชันตรงนี้นะ และเราจะไม่เอาแอนิเมชันสีเขียวเด็ดขาดเพราะสีเขียวเนี่ยมันคือการทำให้วัตถุเนี่ยปรากฏขึ้นมาเราจะไปดูที่สีแดงนะครับผมโอเคสีแดงตรงนี้นะครับผมได้หมดทุกอันเลยแล้วแต่ชอบเลยนะผมเลือกอันนี้นะครับ fade นะครับพอคลิกไปแล้วสังเกตไหมครับว่ามันหายไปลองเล่นดูก็ได้กดคลิก หายไปแล้วนะครับผมแบบนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงคิดว่าแล้วก็ง่ายแล้วสิก็ Copy ไปเรื่อยๆผมบอกเลยนะครับทำถึงตรงนี้อย่าเพิ่ง Copy เด็ดขาดอย่าคิดว่ามันเสร็จแล้วเพราะว่าถ้า Copy เนี่ยผมอธิบายนิดนึงนะมันจะผิดยังไงลองดูนะถ้าผม Copy ไปนี่ใส่ Animation แล้วนี่Copy ไป Copy ไป Copy ไปเลยนึกว่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมแบบนี้จะไม่ได้นะครับผมถ้าสมมติว่าลองเล่นดูไม่ได้ยังไงถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยอยากเปิดแผ่นป้ายแผ่นที่5คุณครูลองคลิกสิครับว่ามันจะได้ไหมคลิกอันที่5นะกดคลิกเห็นไหมครับอันที่1มันหายไปมันไม่เป็นตามเมาส์คลิกถ้าสมมติว่านักเรียนอยากให้แผ่นที่4หายไปลองกดคลิกซิแผ่นที่2มันหายไปมันไม่ได้หายไปตามสิ่งที่เราคลิกถูกต้องไหมครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปปรับแอนิเมชันอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ มันมีตัวเลข 1 2 3 4 และ 5 อยู่เนี่ย มันคือลำดับการเล่นแอนิเมชันเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเนี่ยไม่เป็นไปตามลำดับ แต่เป็นไปตามลำดับการคลิกของเรา คลิกตรงไหนหายตรงนั้นทำได้ยังไงดูดีๆนะครับสมมติว่าผมลบไปก่อน โอเคนะ ผมยกเลิกไปก่อน เหลือแค่อันหนึ่งเหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมให้คุณครูกดที่ตรงนี้ครับ trigger ครับผมตรงนี้รูปสายฟ้าตรงนี้นะ ตรงแอนิเมชันตรงนี้นะ ต้องเลือกตรงแอนิเมชันตรงนี้นะครับ และไปดูที่ trigger นะครับผมกดคลิก trigger หนึ่งทีและ on click off ก็คือหมายความว่ากดคลิกตรงไหนอันนั้นหายไป แล้วก็ on click off rectangle 24 ก็คือชื่อของไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอันเนี้ยครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีแค่อันเดียวชื่อ 24 เอาเราก็กดไปครับผม สังเกตตัวเลขนะครับ จากเลข 1 จะเปลี่ยนเป็นเลขสายฟ้า <laughs> ไม่ใช่ตัวเลข เปลี่ยนเป็นรูปสายฟ้านะครับผม แสดงว่ามันจะหายไปตามตำแหน่งที่เราคลิกและโอเคนะลองดูนะครับผมสมมุติว่าผม Copy มานะครับCopy มาสัก 3 อันก่อนนะคุณครู ผมกดคลิกเลือกดูนะ ผมอยากให้อันที่ 2 หายไปดูนะ ผมกดคลิกไปอันที่ 2 หายไปตามที่เราคลิกแล้วถูกต้องไหมครับ ผมอยากให้อันที่ 1 หายไป ผมกดคลิก ผมอยากให้อันที่ 3 หายไป ผมกดคลิก แบบนี้ครับถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ต้องมากดตรงนี้ครับผม trigger ตรงนี้เสมอนะครับผมโอเค ผมลบตรงนี้นะ เพราะอะไรเพราะว่าผมจะต้องตกแต่งให้เสร็จก่อนมาไปที่ format นะครับ แล้วก็เลือกสีที่ชอบเลยเดี๋ยว shape fill ตรงนี้นะครับผมเลือกสีเดิมแล้วกันนะ โอเค สีชมพูชมพูตรงนี้นะครับผมโอเค และทีนี้เนี่ยคุณครูก็ Copy ได้แล้วนะครับผม Copy ไปเลยเดี๋ยวใส่เลขทีหลังนะครับ ผมชอบใส่เลขทีหลังมากกว่าโอเคนะครับดีการ Copy ให้เร็วนะครับผมกด Ctrl C และ Ctrl V ไปเลยนะครับ ลากให้เสร็จไปเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตตรงนี้ไหมครับ เหลือที่นิดนึงเนาะลากมาให้มันสวยๆก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสมากปรับขนาดอันสุดท้ายได้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยกด Ctrl A คลุมให้หมดเลยนะครับ และกด Ctrl C หรือว่าจะกด Copy ก็ได้ครับ คลิกขวา Copy ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะโอเค แล้วก็กด Ctrl V หรือกดคลิกขวา ตรงนี้ก็ได้ครับผม โอเค วางมันเรียบร้อยนะครับผมCopy ทีเดียวเลยนะครับผมทีเดียวเลย วางทีเดียวเลย มันจะได้เร็วนะครับผมเห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ และเราค่อยมาใส่หมายเลขทีหลัง เพราะว่าเราจะได้ปรับขนาดแล้วก็ฟอนต์ทีเดียวนะครับเอาผมใส่เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 แผ่นป้ายเรียบร้อยคราวนี้นะครับผม กด Ctrl A นะครับที่ Home นะครับผมกด Ctrl A เพื่อให้มันเลือกวัตถุทั้งหมดนะครับ และเอาผมพอใจกับฟอนต์นี้แล้วผมไม่เปลี่ยนแล้วนะ แล้วก็ไปปรับขนาดฟอนต์ทีเดียวเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ กดไปที่ 50 โอเค ฟอนต์50 และทีนี้นะครับเรามาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่เราต้องการไหมกดลองเล่นดูนะ สมมุติว่านักเรียนเลือกแผ่นหมายเลข 13 ครับคุณครูกด 13 นักเรียนเลือกหมายเลข 7 กด 7 กด 4 แล้วแต่เลยนักเรียนเลือกอะไรนะครับ ลองเล่นให้หมดนะครับเพื่อทดสอบนะครับต้องทดสอบทุกครั้งนะ เพราะว่าเวลาไปเล่นจริงเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับถ้าเราไม่ทดสอบโอเค ทีนี้นะครับมันหายไปตามที่เราคลิกทุกกล่องทุกอันทุกแผ่นป้ายนะครับผมทีนี้เนี่ยคุณครูก็มาใส่รูปภาพตามชอบเลยนะครับว่าคุณครูสอนวิชาอะไรก็สามารถปรับไปตามวิชาที่คุณครูสอนได้เลยสมมติว่าผมให้ทายภาพแบบนี้นะผมก็เอาภาพที่ผมต้องการนะ ใส่ลงไปนะครับผมปรับขนาดให้พอดีกับเกมของเราโอเคพอดีเป๊ะเลย เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยภาพมันอยู่บนกล่องไม่ได้นะครับผมเราต้องการให้ภาพเนี่ยมันอยู่หลังกล่องนะครับ วิธีการก็ง่าย ๆนะครับผมก็ไปกดที่ตรงนี้ครับผม send to back นะครับโอเคก็จะหายไปแล้ว แล้วก็ลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค สมมุติว่าคุณครูก็ตั้งคำถามมา สมมุติว่าเพจนี้เป็นเพจที่ชื่อว่าเพจอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอยากเปิดเบอร์ไหนเด็กชายแดงมานะครับเด็กชายแดงเปิดไปที่เบอร์ 13นะครับเปิดมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมเด็กชายเขียวนะครับขอเปิดเบอร์7ครับโอเคเปิดเบอร์7โอ้โหเห็นชื่อตัวอักษรนะครับอาจจะเป็นชื่อเพจก็ได้เด็กหญิงฟ้านะครับไม่รอช้าเปิดไปที่เบอร์2นะครับเด็กหญิงฟ้าขอตอบนะครับว่าเพจนี้ชื่อว่าเพจ Rapcher เป็นเพจที่ดีที่สุดทางการศึกษาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Rapcher ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย